มาต่อภาษีรถยนต์ครับ ไม่ได้ต่อคันนี้นะ มาต่อภาษี revo ครับ revo นะครับ revo ปีนี้ <laughs> ไอที่ลุ้นไม่ลุ้นอะไรนะครับ ค่าภาษีเนื่องจากรถเป็นห้างนะครับหนึ่งหมื่นหกร้อยกว่านะครับหนึ่งหมื่นหกร้อยกว่าเดี๋ยว ต้องถามว่ามีแค่หนึ่งหมื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่า เพราะว่าเห็นบอกว่ามีเรื่องค่าปรับด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่า เงินก็เตรียมมาไม่เยอะด้วยนะครับอันนี้ก็หมื่นหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวมี
หมื่นเอ็ด
หมื่นเอ็ดแล้วแล้วมีติดตัวอีกเท่าไหร่
เยอะ
หนึ่งสองสามสี่อีกสี่พัน มาลุ้นเอานะครับค่าใบสั่งเท่าไหร่นะครับ
อ๋อไปสั่งด้วยเหรอ
ค่า อ้าวก็เห็นเขาบอกออนไลน์แล้วไงถ้าเขาเขาออนไลน์เราก็ต้องยอมรับสภาพตามนั้นนะครับแต่
ออนไลน์ขอไปตั้งตั้งสติก่อน
แต่ถ้าเขาเฮ้ยถ้าออนไลน์บอกบอกห้าพันผมก็จ่ายเพราะมันมันมันน่าจะประมาณนั้น
ไอ้ฉันคิดว่ามันเกินไง
อ่าครับมาออกมาหมื่นหนึ่งเดี๋ยวตั้งสติก่อน
เออขอให้ออกมาตั้งสติก่อน
เดี๋ยวตอนตอนเดี๋ยวตอนเขาคำนวณมาแล้วเขายื่นออกมานะครับตอนนั้นแหละครับนะว่าระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์มันจะเป็นยังไง อะไรเขาประกาศเลย
ตรวจสภาพมอเตอร์ไซค์ตรงนี้
อ๋อ ผมก็ไปซื้อไอ้พรบข้างๆนี้มาก็เดี๋ยวนี้ก็โอเคนะอันนี้เป็นของ revo นะครับ อ่า revo สองจุดแปด ปีนี้ครบปีที่เท่าไหร่ดูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าปีที่หกครบปีที่หกบริบูรณ์ นะ ก้าวขึ้นสู่ปีที่หกกว่าก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้อยู่ที่ขนส่งหนองหอยนะครับนี่สภาพประมาณนี้ อืมตอนนี้ก็มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เราไม่เราก็ไม่มายุ่งตรงนี้เราเอาไปตรอดีกว่าแต่บางคนเข้ามาที่นี่เพราะอะไรอ่ะ มันถูกเหรอ
ก็มันได้เลยไง
อ๋อของเราก็ไม่เป็นไรเราก็ฝากส่วนใหญ่ก็ฝากไว้ที่ ไอ้ตรอแถวบ้านนั่นแหละ
เขาได้เลยเขาด่วนไง
อืมอืม อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูลุ้นกันครับ ผมก็มีคาถานะลองอาราธนาคาถาก่อนนะคาถาเด็ดนะ นะโม จงไม่เห็นใบสั่งโกธัมโม จงไม่เห็นใบสั่งโก พุทโธธัมโมสังโฆ
สังโฆ โอ้ย
จงไม่เห็นใบสั่งโก แม่นมาก นะครับแหม พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดมันงงระหว่างโมกับ คังไง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่าก็นั้นพุทโธไง
ก็ธัมโมแล้วก็สังโฆไง
อ่ามันมีคังด้วยไงสังฆังอ่ะ
ไม่ใช่
พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดอันนี้มันเป็นคาถา อ่า
ทำไมไม่ไม่จำแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันก็จะได้หมด
เออเออผ่านผ่านผ่าน
เออ
ตอนนี้คิวค่อนข้างที่จะนานนะ process ต่อคัน ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับใบสั่งด้วยหรือเปล่านะ <laughs> แต่ใบสั่งมา <laughs> นะครับ เราก็ต้องยอมรับ นะครับ ไม่ได้ทำแฟ้มไว้ด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยตั้งแฟ้มใบสั่งมาแล้วนะ อ่า
เก้าพันสี่ให้เขาหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งหมื่นครับ เดี๋ยวคนละคันมาเนาะ <laughs> อืม สรุปปีนี้ เก้าพัน กว่านะครับ เก้าพัน กว่า ใบสั่งความเร็ว ใบสั่งความเร็วไม่โดน <laughs> โอเค โอเค ใบสั่งความเร็วไม่โดน โอเค อืม ไหลๆเลย <laughs> อ่ะ โอเคครับนะ revo นะ ไม่ใช่คันนี้ เมื่อกี้ก็ตกใจไปตรวจสภาพมายัง ตรวจทำไมวะ อ๋อ เห็นเราขับ Civic มา มันคนละคันกันนะ ขับ Civic มาต่อ revo อ่ะ โอเคครับ จบคลิป